เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Isuzu โฟร์ ยู นะครับกับตูนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตูนฉายเดี่ยวเลยมาคนเดียว วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เป็นงานเปิดตัวนะครับ MU-X นะครับมาในคอนเซปต์นะครับ MU-X The Next Peak นะครับ เดี๋ยวตามผมกันมาเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ให้เปิดเข้าไปในงานแล้วนะครับ ก็ตามกันเข้ามาเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในงานกันแล้วนะครับ ก็เป็นไงครับ ยิ่งใหญ่สมชื่อ MU-X The Next Peak จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการสำหรับ MU-X โมเดลนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งครับว่ามีจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างในส่วนของออปชันที่เพิ่มเติมไปนะครับ เดี๋ยวรอชมกันได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ในบูธที่จัดแสดงรถแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมคันแรกกันเลยดีกว่านะครับว่า Isuzu โมเดลนี้เปลี่ยนแปลงอะไรจากโมเดลก่อนบ้างนะครับไปนะครับนี่ ด้านหน้านะครับแทบจะจำหน้าตาเดิมไม่ได้เลยนะครับแทบจะยกหน้าใหม่กันมาเลยนะครับ เริ่มต้นที่ฝากระโปรงหน้า นะครับก็จะมีเส้นสายมาพาดไปถึงหลังคาเลยนะครับ ส่วนแรกนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นดีไซน์ใหม่นะครับจะสังเกตเห็นนะครับเป็น Full แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้และไฟหรี่ในตัวนะครับ มาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ชอบมากนะครับโลโก้ Isuzu นะครับก็มีขนาดที่เล็กลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ดูสวยนะครับ ดีไซน์ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ต้องมองมาดูใกล้ๆเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ดูแบบ luxury ดูหรูกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะเลย ออกแนวเหมือนพวก Audi เลยนะ ตัวนี้ผมว่าผมชอบมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัดนะครับเขี้ยว สอง ชั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเจ้าตัว Isuzu MU-X ของเราอยู่แล้วนะครับ เพิ่มเติมมาที่นะครับด้านล่างนะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีเหมือนออกแบบ อ่าแต่งด้วย two-tone นะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำ gloss black ตัดด้วยสีตัวรถ โอ้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสวยลงตัวกันมากเลยนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ ออกแบบตามหลัก aerodynamic มากขึ้นนะครับทำให้รถนะครับประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยนะครับ เพิ่มเติมด้วย Air Curtain นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าดูรวมๆเป็นไงครับ ชอบกันไหมนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ไปต่อที่ด้านข้าง นี่นะครับล้อแม็กนะครับออนอลลอยขนาดใหม่ นะครับต้องบอกว่าขนาดเดิมแต่หน้าตาใหม่นะครับมาด้วยลายที่ต้องบอกว่าจริงๆถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะมีกิมมิคจะมองเห็นเป็นระยิบระยับเลยนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะสวยดีไซน์จะออกเป็นออกไปสีนะครับเงินตัดด้วยสีออกเทาดำนะครับต้องบอกว่าสวยเลยตรงนี้ลักษณะเป็นเหมือน turbine เวลาวิ่งไปเนี่ยนะครับล้อหมุนเนี่ยต้องบอกว่าสวยเลยนะครับส่วนซีรีส์ยางนะครับมากับสเปคเดิมนะครับสอง หก ห้า ห้าสิบขอบยี่สิบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าดูสวยลงตัวกันเลยนะครับอ่า แล้วก็อย่าลืมนี่สีรถนะครับสีรถตอนนี้นะครับสีเทานมใหม่ของเรานะครับเทาโอเปกนะครับจะออกเป็นเฉดใหม่นะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันจะนุ่มนวลลงมากว่าเดิมเล็กน้อยนะครับจะแตกต่างจากกระบะแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันที่โชว์รูมได้นะครับอ่ะต่อมานะครับด้านข้างด้านข้างประมาณนี้เลยนะครับต้องบอกว่าสีรถสีนี้สวยนะดูสวยหรูหรา luxury เลยนะครับเออตรงนี้แจ๋วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นตัว Ultimate นะครับเป็นตัวท็อปนะครับซึ่งซึ่งตัว Ultimate เนี่ยก็จะมีด้วยกันนะครับสองนะครับรุ่นย่อยนะครับจะมีเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับในโมเดลนี้นะครับอ่า สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel เนี่ยได้ไม่ตัดออกไปแล้วจะมีรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งมาอ่ะเดี๋ยวพาไปชมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปชมคันนี้ก่อน นะครับอ่าดูด้านท้าย นี่ ด้านท้ายก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับหน้าเปลี่ยนแล้วท้ายก็ต้องเปลี่ยนต้องบอกว่าไงไฟท้ายของเราเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยต้องบอกว่าโหค่อนข้างจะสวยลงตัวมากนะครับเส้นสายตรงนี้ให้แสงสว่างได้ชัดเจนนะครับทำให้ใส่ดีกับเพื่อนร่วมทางแน่นอนขับขี่ปลอดภัยมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับรอบคันนะครับแปดจุดด้วยกันนะครับไฟเบรกอะไรก็มาเป็น แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมชอบมากเลยนี่ diffuser ข้างหลังนี่นะครับมีการตัดนะครับเล่นสีเลยนะครับออกเป็น two-tone นะครับเหมือนเป็นชุดแต่งเลยนะจริงๆนี่เดิมๆจากโรงงานนะต้องบอกว่าสวยมากนะครับก็จะมีเขี้ยวมีอะไรเหมือนพวกรถสปอร์ตนะเหมือนพวก บี เอ็ม เลยตรงนี้ชอบมากชอบมากนะครับโอ้คาดเอวมาเดิมๆจากโรงงานแบบนี้มาค่อนข้างจะสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของโลโก้ก็อ่าอยู่ตรงกลางนะครับก็ขนาดเล็กลงมาดูรวมๆนะดูค่อนข้างจะสวยเลยนะนะครับการดีไซน์นะครับการดีไซน์ของตัวไอตัวอ่ากรอบป้ายทะเบียนก็มีความกว้างขวางมากขึ้นทำให้ดูรถดูบึกบึนมากขึ้นดูกว้างขวางขึ้นนะครับตรงนี้เป็นไงรวมๆแล้วชอบกันไหมครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับอ่ะชมคันต่อไปกัน อ่ะแล้วก็มาถึงคันนี้นะครับเป็นสีเดียวกันกับ Ultimate คันเมื่อกี้เลยนะครับแต่คันนี้จะเป็นตัวพิเศษของเขาชื่อรุ่นว่า อาร์ เอส นะครับจะเป็นท็อปพิเศษขึ้นไปอีกนะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่างตัว อาร์ เอส นะครับกับตัว Ultimate ธรรมดานี่มาดูเลยนี่จะเห็นเกตจะมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะครับอยู่ด้านซ้ายเป็นไง สวยๆแบบนี้เลยทำให้ดูแบบหรูหรามากขึ้นนะครับที่แตกต่างกันกระจังหน้าของเขาจะดูเป็นเพชรแม่เหมือนเบนซ์เหมือนกันนะตรงนี้ผมชอบจริงๆดูแบบ luxury ขึ้นมาแล้วก็ยังมีความสปอร์ตตกแต่งด้วยอ่าพิเศษรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกันชนหน้าหรือว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อก็ตามมาดูด้านข้างกันต่อ นี่ด้านข้างก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาดนะขอบ ยี่สิบ นิ้ว ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของ Isuzu กันเลย เพราะว่าตั้งแต่ Isuzu ทำรถมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับล้อแม็กขนาด ห้าก้านมาก่อนนะครับ ก็มาดูกับเจ้าคันนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อรถตัว อาร์ เอส ไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรกันเลยตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับ โอเคต้องบอกว่าตัว อาร์ เอส เนี่ยมองไปทางไหนก็จะเห็นเป็น อาร์ เอส ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีการตกแต่งมากกว่าเกรด Ultimate นั่นเองนะครับอ่าหลักๆแล้วก็คือเขาจะมีการตกแต่งพิเศษนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็จะตัดด้วยสีดำนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันอีกทีนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็ใกล้เคียงกันแต่แตกต่างกันตรงตัว diffuser ข้างหลังนะครับ จะสังเกตเห็นจะเป็นสีออก two-tone อ่าถ้าดูใกล้ๆ ตรงนี้มันจะค่อนข้างมืดหน่อยนะ จริงๆมันจะไม่ดำล้วนเหมือนเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นออกสีดำตัดเทาอ่าดูพรีเมียมขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ดีไซน์ใกล้เคียงกันครับ พิเศษกว่านั้นตัวนี้นะครับ มาพร้อมกล้องรอบคันให้เรียบร้อยอ่าทุกคนตามหากันมานานนะครับโฉมนี้เราใส่จัดมาให้แล้วนะครับ นี่ไปดูภายในกัน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แต่เดี๋ยวให้ดูหน้าจอก่อน ตรงนี้เขาก็เปิดนะครับ กล้องรอบคันมาให้ดู เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนแล้วกัน ต้องบอกว่าในห้องจัดแสดงเนี่ยมันค่อนข้างจะมืดนะครับ เราจะถ่ายให้เห็นภายในชัดๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน เพราะว่าในส่วนของวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตูนก็ได้มีนะครับโอกาสที่จะได้ไปสนามทดลองขับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมถึงออปชันที่เพิ่มเข้ามาให้อีกทีนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราพาไปชมรถสีอื่นกันบ้าง ก็มาอยู่กับอีกคันหนึ่งนะครับที่เป็นงานไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัว MU-X นะครับรุ่น อาร์ เอส นะครับก็จะเป็นรุ่นท็อปพิเศษเข้าไปอีกนะครับตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสองรุ่นย่อยนะครับ จะมีเครื่อง สามพัน แล้วก็ สามพัน โฟร์ wheel นะครับเดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะครับ ความพิเศษของคันนี้ที่แตกต่างจากคันอื่นนะครับเขาจะมีการตกแต่งนะครับอ่าพวกสเกิร์ตด้านล่างนะครับคิ้วซุ้มล้อต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะแตกต่างจาก MU-X นะครับรุ่นอื่นนะครับการดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่นะครับอ่าที่สำคัญนะครับหลังคานี่หลังคาเป็นหลังคาสีดำด้วยนะครับทำสีนะครับไม่ใช่แรปนะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ ขนาดนะครับ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งล้อแม็กตัวนี้ต้องบอกว่า Isuzu ของเราเนี่ยปกติเนี่ยไม่เคยทำนะครับ รูปแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ห้าก้านนะครับ ปกติของเราจะมีแต่หกก้านนะครับ ด้านข้างนะครับ มีการตกแต่งพิเศษสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับ หูกระจกนะครับอ่าตัดด้วยมีสีดำนะครับ ตัวรถของเจ้าตัว อาร์ เอส เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ จะมีสีเทานะครับ สีเทาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีสีดำสีขาวมุกนะครับ สามสีด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้วนะครับ คิ้วกระจกเนี่ยนะครับ เดิมอ่ะปกติถ้าตัว Ultimate นะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ ส่วนคิ้วกระจกตัว อาร์ เอส พิเศษเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับไปพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ไฮไลท์ของ MU-X ปีนี้เลยนะครับโมเดลนี้นะครับไฟท้าย นะครับไฟท้ายใหม่นะครับต้องบอกว่าออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Full แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็บอกว่าให้ความสว่างที่ชัดเจนนะครับขับขี่ปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอน นะครับ นี่ สีแดง ต้องบอกว่าผมนี่ขายสีแดงเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีแดงโมเดลนี้นะครับเป็นไงสวยขนาดไหน ตัวนี้ก็มาพร้อมกับอ่าเกรด Ultimate นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบคันแล้วกันเพราะว่าสเปคอะไรก็เหมือนกับคันแรกไปละนะครับ แม่ต้องบอกว่าสีแดงนี่ค่อนข้างจะสวยจริงๆเลยนะครับดำตัดแดงนี่เข้ากันสุดๆนะครับ อืม สวยมากสวยมากนะครับชอบกันไหมยังไงคอมเมนต์กันบอกกันหน่อยนะครับตัวนี้ นะครับ จริงๆอยากจะทดลองขับแล้วไม่ไหวตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกจุดหนึ่งก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าสำหรับเกรด Ultimate และก็เกรด อาร์ เอส นะครับ ภายในของตัว Ultimate นะครับก็จะมีแตกความแตกต่างกับตัว อาร์ เอส อยู่พอสมควรเลยนะครับการดีไซน์ลายเบาะนะครับสีเบาะนะก็จะมีความแตกต่างกันจะดูพรีเมียมดู luxury ต่างกันอ่าตัว S จะดูไปสปอร์ตตัวนี้จะดูหรูหราอ่าใครชอบแบบไหนนะครับจัดกันได้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ต่างกันคือตัว รุ่นย่อยของเขานะครับในส่วนของ อาร์ เอส เนี่ยเขาจะมี โฟร์ wheel ให้นะครับแต่ว่าตัว Ultimate ธรรมดาเนี่ยจะมีแค่ขับเคลื่อนสองล้อสองเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ อ่าแค่นั้นนะครับไปดูอีกคันนึงของเราคันที่ผมขายดีที่สุดในโชว์รูมนี่คันนี้ ก็มาอยู่กันอีกคันหนึ่งของเรานะครับคนตัวนี้จะมาพร้อมกับเกรด Active หรือว่าตัวเริ่มต้นของเราอ่าเดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นไง ครึ่งหน้าใหม่นะครับตัวของตัว Active เดิมนี่แทบจำไม่ได้เลยนะต้องบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับสำหรับโชว์รูมของเรานั่นเองนะครับเป็นไง แหมมองเห็นอนาคตเลยใส่ชุดแต่งใส่ล้อแม็กอะไรจะหล่อเท่กันขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวพาไปชมรอบคัน นี่ อย่างหล่อ ชอบมากครับตัวนี้แล้วเดี๋ยวถ้าลูกค้ารู้ถึงราคาค่าตั๋วของเจ้าคันนี้ที่เพิ่มมาแล้วต้องบอกว่าโอ้โห หมูหมูหมูมากนะครับไปดูด้านข้างกันบ้าง นะครับด้านข้างของอตัว Active เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวล้อแม็กอะไรเพราะส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าตัว Active ส่วนใหญ่ก็ เอาไปเปลี่ยนล้อแม็กกันอยู่แล้วแต่จริงๆว่าเดิมๆนี่ก็คือว่าโอเคแล้วนะเป็นรถที่คุ้มค่านะครับในเกรดนี้นะครับ ก็เป็นลายเดิมนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยก็ยังอยู่ที่ข้างแก้มรถนะครับไม่ได้อยู่ที่กระจกเหมือนอ่าตัวรุ่นพี่รุ่นอื่นๆนะครับด้านนี้นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาค่าตัวคุ้มค่ากับการใช้งานแล้วกันนะครับล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ไปดูด้านท้ายกันบ้าง นี่ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้กักออปชันในส่วนนี้เลยนะครับ ไฟท้ายนี่เป็น Full แอล อี ดี เหมือนรุ่นพี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงมองกลางคืน ต้องบอกว่า โอ้โห มันสว่างมันจ้าซะเหลือเกินจริงๆนะครับสำหรับเจ้า MU-X Active คันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าสำหรับการเปิดตัวของ MU-X นะครับโฉม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีอะไรที่แตกต่าง และมีอะไรที่เพิ่มเติมจากตัวเดิมไปบ้างนะครับก็จะมีนะครับด้านหน้าที่ทุกคนจะเห็นกันแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้ากระจังหน้านะครับไฟหน้านะครับ สเกิร์ตด้านหน้าแทบจะเปลี่ยนใหม่จนแทบจะจำของเดิมไม่ได้เลย ต้องบอกว่าจำไม่ได้เลยดีกว่านะครับด้านข้างนะครับสำหรับบางรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นเลยด้วยกันที่ไม่ใช่ Active ก็จะมีการเปลี่ยนลายล้อไปนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายสปอยเลอร์นะครับมีการดีไซน์ให้ยาวขึ้น diffuser มีการตกแต่งพิเศษนะครับตัดด้วยสี two-tone กับสีตัวรถนะครับต้องบอกว่าสวยตอบโจทย์มากนะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนี่ก็เป็น Full แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้สิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกนะครับก็จะเป็นตัวสีรถนะครับจะสังเกตเห็นเมื่อกี้เราถ่ายกันสีเทาไปเยอะซึ่งเป็นสีใหม่ของเขานะครับเดิมทีเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวสีน้ำเงินนะครับเขาตัดตัวสีน้ำเงินออกไปแล้วเขาใส่เทานี้ลงมาให้กับเกือบทุกเกรดเลยที่ไม่ใช่ตัว Active นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวดีไซน์นะครับเพิ่มเติมนะครับจะมีในส่วนของออปชันที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับออปชันเนี่ยก็จะมีตัว เอ ดี เอ เอส นะครับที่เพิ่มเข้ามาให้ถึงห้าระบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะได้ไปสนามทดลองขับเดี๋ยวจะไปเจาะลึกถึงระบบ เอ ดี เอ เอส ที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับว่ามีอะไรกันบ้างแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ